ป้ายนี้นะจ๊ะ เวทปอยเวทปอย
เวทปอยทรงลุงจ้ะ สวยมาก
พอดีเลยป่ะพอดีเลยป่ะ
พอดี
เละวางมันดูดีหน่อยลูกเอ้ย
มาโชว์ตัวนี้ทอมมี่
วางมันเหมือนคนเขาวางกันลูกนี่วางอย่างนี้
ทอมมี่ เดอะออรี่ มีแบรนด์ ไหนลูกค้าดู
ทอมมี่ลูกค้า
ตอนนี้หาอีกแบรนด์แล้วลูกค้า
ทอมมี่
เอสโค ฮักเกอร์
อะไรอันนี้
ฮักเกอร์
ฮักเกอร์ฮักเกอร์โอ้ย
ฮักพระเจ้า จอร์จ
จอดจอด
ใช่จอร์จมันยอดมากลูกค้า
สวยจริงลูกค้าใหม่มาก สภาพเขาเนี่ย คละไซส์นะจ๊ะคละไซส์
แบรนด์บึม
แบรนด์บึ้มบึ้มบึ้ม
บานาน่ารีพับบิก
Banana Republic พูดตามเจ๊นะ อ่านไม่ออก
ไอเลไม่ได้ดูเลยแบรนด์เลวางตุ๊บตับตุ๊บตับ
อ่านไม่ออกเลย
แบรนด์อะไร
บิว แบรนด์สกอต
แบรนด์อะไรเล
แบรนด์เดิมได้อะ
ไม่ทำแบรนด์อะไรพี่กาลี
เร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 
เอวประมาณที่เขาเปลี่ยนมาเป็น เอานี่
ลูกลีมา ไม่มา ลีเปิ้ลไป
อ้าวเพลงหาย
ดับแล้ว
นี่แบรนด์อะไร
ทำไม่เปล่า
เปิดให้หน่อยกราฟ ไม่ใช่หนิม
อ่านก็อ่านไม่ออกนะลูกค้านะ H&M
มีกันไกลไหมขอยืมกันไกลไปหน่อยครับ
ถึงไกลสอบจากอะไรถูกต้องแล้วไหม
มีอันเดียวเหรอกันไกล
ไกลเยอะแยะ
ซื้อมาตั้งหลายอัน หายไปไหนหมด โอ้โหเหนียวอะไร แค่สงสัยว่ามันหายไปได้ยังไงล่องหน
เมื่อเช้าไปโยนผ้าอยู่ในกองผ้า แล้วเมื่อคืนมันพักมันไม่ยอมเลย ที่ไปโเอ้าหอบกันไกลอีก
ผ้าสะอาดมากลูกค้ากระสอบนี้
มาเลยจ้า สวยสวย
เขาไม่สอยเหรอไม่มีใครมาสอยแล้วตอนนี้เหนื่อยเขาเหนื่อย
เขาไม่สอยกันแล้วตอนนี้
อันนี้ไม่สอยแล้วนะเหนื่อย เก็บอย่างเดียว
Dockers ออเนวี่
โอนาวี
แก๊ปทอมมี่บึม
โอโล โปโรโปโร
โอโลอีก เลยดูเป็นไหมเนี่ย
ดูอะไรพี่
โปโล
ไป เลยออก Dockers ไปเยอะแล้วไม่รู้เรื่องเลย คือของอะไรวะ
ป้ายอะไรไม่รู้
อะไรวะ
อ่านไม่ออก สวยสวย
ออกสีครีมเยอะด้วยนะคะลูกค้า Express ฮักเกอร์ป้ายห้อย
ฮักกงฮักเกอร์มีหมดนะป้ายหงป้ายห้อยดูคละไซส์นะลูกค้านะ
ฮักกงฮักเกอร์ เพจนะคะ
คละไซส์
ลี
โอ้ยสวยจังเลยสีนี้สวยมาก
โอ้ยสีครีมเยอะมาก สะอาดเนาะ ดีแล้วพี่ตาบอกพี่คนนั้นให้หน่อย
รีรี เออจะบอกไปเอง รี
พี่ก็ลี
ผ้าสะอาดมากเลยค่ะ
แบรนด์มันเหมือน
รี
Banana Republic
บานาน่ารีพับลิกไหน
ไป มันพูดภาษาเกาหลี
เออลูกเกานะต้องทำใจนะ
ตอมจะมีดอ
ผมจะมีดา
เดี๋ยวไม่มีบอกนะ
นี่หอนี่หอ
โอ้ยแป๊บแป๊บนี่
แบรนด์เยอะ พี่เล็กพี่ปุ๊กผ้าสะอาดมากเลย
บอกที่พี่ปุ๊ก
เอวประมาณ 30บวกนะคะ
ผ้าสะอาดเลยนะ
LL บิน
สวยมากเอาเท่าไหร่
Banana Republic
ตอบเท่าไหร่จ้า
กระสอบ 100ตัว 3,200 บาท
3,200 บาทนะจ๊ะมี100 ตัวจ้ากระสอบนี้ส่งฟรีนะส่งฟรีเหมือนเดิม สอบรีวิวส่งฟรีนะ
Banana
บานาน่าจ้า
Banana ค่ะ ฮักเกอร์
เขาไม่ใช่ด็อกเกอร์นี่มันฮักเกอร์ ฮักกงฮักเกอร์
Dockers ก็มีโปโล
แอลประมาณเท่าไหร่
เอว30บวกค่ะ เอาไปทำทรงลุงก็ได้สวยๆเลยผ้าสวยมาก
ผ้าใหม่สะอาดลูกค้าใหม่มากเลย สะอาดมากลูกค้า
เอวประมาณ30บวกนะคะพี่ ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าชอบไปทำทรงลุงนะหนูแนะนำตัวนี้ คือสวยแล้วก็
นี่โอนาบี้นะลูกค้า
ผ้าสะอาดแบรนด์เยอะดีนะคะลูกค้าถ้าใครไม่สนใจแบรนด์ดูสภาพผ้านี่โอ้โห เป๊ะเลยเพราะว่าเวลาเรารีวิวก็ไม่ค่อยแงะแบรนด์ให้ลูกค้าดูส่วนใหญ่เราอยากให้ดูสภาพและสีมากกว่าออกครีมเยอะค่ะตัวนี้เป็นป้ายนะคะเบอร์1นะคะ
สะอาดมากลูกค้า
KH นะคะกระสอบระบุ100ตัวค่ะ
จบแล้วจ้ารีมีคน
หมดหรือยัง ออกครีมเยอะนะคะลูกค้ามาเลือกกระสอบที่หน้าร้านได้เลย ขอบคุณค่ะ